โอเคครับผมทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Minecraft ซึ่งหลังจากที่น้องๆหลายๆคนเรียกร้องกันเข้ามา <laughs> คือแบบเรียกร้องกันเข้ามาเยอะมากคือแบบพี่เวฟครับไปจับโปรซพี่ปื้มหน่อยคือแบบเฮ้ยคนเรามันไม่ได้จะเจอโปรบ่อยขนาดนั้นเว้ยคือความจริงอะผมไม่ได้จะมาจับโปรในเซิร์ฟมันเว้ยแต่ผมแค่จะมาจับคนที่ไม่ได้มาจับใครทั้งนั้นผมจะมาคือเราจะมาเกรียนคนในเซิร์ฟมันเว้ยแต่วันนั้นอ่ะมันดันเจอโปรพอดีเออคือมีคนบอกพี่เวฟครับไปจับโปรนะแล้วกูจะรู้ไหมเนี่ยว่าใครโปรเนี่ย <laughs> โอเคนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะมาหาสุ่มผู้โชคดีแล้วก็เข้าไปเกรียนเขากันนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงบ้างแล้วเขาจะงงไหมเอ้ยอยู่ๆตายหรือว่าหรือว่าเขาอาจจะดูเซิร์ฟผมเอ้ยไม่ใช่คลิปผมเปล่าวะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเออเผื่อเขาอาจจะดูคลิปผมแล้วแบบนี่ได้เออซึ่งวันนี้นะครับผมเราก็ได้เป็น game mode หนึ่งนะครับผมนั่นก็คือ โอ พี ในเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับเราก็เลยขอเสี่ยเปิ้มน้องชายเรามาแล้วเออเสี่ยเปิ้มให้มาแล้วไอ โอ พี อ่าแล้วก็อยากจะฝากถึงอ่าไอพวก เกรียนๆทั้งหลายนะครับไม่ต้องมาเข้ารหัส เข้ารหัสผมนะคือมันจะมีประเภทที่แบบว่าพยายามเข้ารหัสผมก็คือเข้ามารหัสผมอ่ะเออแล้วก็จะแบบหาวิธีการ login ไม่ต้องเสียเวลาทำนะครับเพราะว่า ทุกๆการอัดคลิปเสร็จแล้วผมจะให้เพิ่มเนี่ยเขาแบนรหัสผมทิ้งไว้นะครับเพราะว่า รหัสผมเนี่ยมันมักมีคนเข้ามาใช่มันมักมีคนเข้าเพราะว่าผมใช้รหัสเดียวกันกับหลายๆเซิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นไอ้พวกที่มันเป็นเจ้าของเซิร์ฟมันก็จะแบบไปหาดูว่าเราเคยใช้รหัสอะไรเข้ามาในเซิร์ฟมันก็จะแฮ็กรหัสเราได้นั่นเองซึ่ง ไม่ต้องเสียเวลาเข้ามาครับผมจะให้น้องชายผมแบนผมไว้ตลอดเออหลังจากที่อัดคลิปเสร็จ มาไม่ต้องมาคิดเกรียน เอ็ม ซี Zero หรอกเออแบบว่า เอ็ม ซี Zero แบบว่า มี VVFwave Kung โปรโมทให้เดี๋ยวกูจะเอารหัส VVFwave Kung พังเซิร์ฟมันไม่ได้ครับผมให้น้องชายผมแบนไว้ตลอดเออ มึงเกรียนนะเออกูก็เคยเกรียนมาก่อน <laughs> โอเคมาเดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะมาทับวีนะครับผมนั่นก็คือหายตัวแล้วก็สุ่ม ที พี ไปหาน้องๆที่เล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์นะครับถ้าโดนใครหรือว่าใครโดนอะไร เอ่อขอประทานโทษด้วยแล้วกันนะฮะมาเฮ้ยชื่ออะไรวะเนี่ยไม่รู้อะ ที พี หาก่อน ทำอะไรวะเนี่ย เตเตเตเรนเตเรเตเรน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  เตเรนเตเรน ทำอะไร <laughs> มันทำอะไรอ่ะเฮ้ยมันมีเดี๋ยวนะขอขอขอทีพีหาคนนี้ดิ ฮัลโหลเพื่อน ทำอะไรอยู่อ่ะเราอ่ะ คนนี้คืออะไรไม่รู้นะมันขึ้นมาผมก็เลยลอง search ดู อ่ะเอ้า ทำอะไรอยู่อ่ะเพื่อนอ๋อ ทำอะไรวะอ๋อขุด อ๋อคือเขาจะเคลียร์พื้นที่บ้านใช่ไหมโอเคครับเราคือคนดี เราจะช่วยเขาเคลียร์พื้นที่บ้าน ใช่ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะโดน protect ป่ะวะ มันต้องลงไปบล็อกหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวผมรู้แล้วผมจะแกล้งอะไรเขาดี <laughs> เฮ้ยแต่ว่าผมกลัวของเขาโหดอ่ะเออของเขาถือว่าโหดป่ะ นี่ผมไม่แน่ใจว่าของเขาโหดหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะใช้วิธีการแกล้งเขาโดยการใช้อ่าซอมบี้นะครับแล้วก็ ชื่อเขาอะไรนะ เราจะลองทับคิวเขาโดยการโดนเอ้ยมันมันจะขึ้นบอกว่าว่าโดนซอมบี้ฆ่า ไม่รู้หรอกอ่านแล้วเนาะ เฮ้ยมันไม่เป็นไร เฮ้ย เดี๋ยวโอ้เซิร์ฟกันหลัว เซิร์ฟกันหลัวเฮ้ยมันไม่เป็นอะไรอ่ะเฮ้ยได้ฮะเดี๋ยวเราต้องช่วยเขาในการลบ ไปลูกพ่อพ่อช่วย โอ้เจ้า โอ้พระเจ้าเราช่วยเพื่อนเอาเอาเอามันจะขึ้นยังไงเอา เอาเราเราดูเขาจะขึ้น ดูดิมันจะต่อบล็อกขึ้นไหมเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยเอาเว้ย เดี๋ยวเอาว่ะเฮ้ยเอาเอา อ๋อเหมือนจะพยายามต่อบล็อกให้อยู่เฉพาะใน protect ของตัวเองนะครับเพราะว่า protect ของเขาเนี่ยมันจะมีแค่สิบคูณสิบว่ะใช่ปะ เฮ้ยเดี๋ยวขอดูหน่อยได้ว่า protect อะไรมันดีที่สุดดูแล้วสงสารน่ะอืมดูแล้วสงสารมากดูนะเราควรที่จะไปหาดู protect ก่อน protect protect ตรงนี้เหรออันนี้มันน่าจะเป็น สิบคูณสิบของเสียปื้มเขาเดี๋ยวนะ แล้วร้านค้ากูอยู่ไหนเนี่ย ร้านค้าขาย protect ร้านเอ่อ อันนี้มันอันนี้ไม่รู้ protect protect เซิร์ฟมึงอยู่ไหนนะปื้มทำไมพี่หาไม่เจอ ร้านขายของร้านร้านซื้อของอ่ะร้านซื้อของด้วย ไม่มีเลย protect เซิร์ฟดี มีคุณภาพ protect อยู่ไหนวะ ฮัลโหล เพื่อน โอเคงั้นไม่เป็นไร ต่อให้มันไม่มี protect มันก็ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราไปหาเข้าใหม่ นี่มาแล้ว <laughs> ลงไปทำไม เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะมันมี monster อะไรที่มันสามารถตบเขาได้ไหมอ่ะ อู้ดูดิ ซอมบี้ก็ตบเขาแล้วแต่ว่าซอมบี้ตายนะเว้ย เฮ้ย ทำไมซอมบี้ตายอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยผมสงสัยเลยว่า เฮ้ย เฮ้ย เหมือนจะส่งเฮ้ย เฮ้ยยังไม่ได้ขุดเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตกได้ไงตกได้ไงตกได้ไงยังไม่ขุดโดนเลยเฮ้ยเอาเอางงง เดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยงงงงง เฮ้ยเฮ้ยระวังมันระแวงมันระแวงมัน เอาเอา มีโดดด้วยนะมีโดดเฮ้ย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 ตกตกเฮ้ยเอ้ยเขามี set home ว่ะเขามี set home เราลองนี่ครับทุกคน เราจะลอง เออเดี๋ยวถอดออกเดี๋ยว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 เขาสงสัยเดี๋ยวเขาสงสัย เอ้ยเดี๋ยวให้ถอดเออเดี๋ยวอ่า เดี๋ยวนะถ้าเกิดว่าเราแกล้งเขาโดยการที่ ใช้ไอ้เจ้าแผ่น แผ่นนี้อ่าแผ่นเหล็กแผ่นเหล็ก เฮ้ยเดี๋ยวมันวางไม่ได้เหรอเออมันคนละเวอร์ชันเนี่ยลืม หนึ่งสองสาม แล้วเราไปทุบ ปุ๊บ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  เฮ้ยมันไม่ตกมันไม่ตก เฮ้ยเดี๋ยวดูเขาจะ warp กลับไหม เขาจะ warp เขาจะ เฮ้ยเอาหู step ได้สส <laughs> เฮ้ยมันไม่ warp โดนนะเฮ้ยมันไม่โดนเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเห็นจะไม่เห็นหรอกเฮ้ยทำไมมันไม่โดนวะไอ้บ้าเอ้ยไม่หนุกเลยแกล้งคนเนี้ยอ่ะเราโยนไปดิ โยน โยนให้เขาเราตีเขาได้ไหม เพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเอา protect ไปล่อล่อตาล่อใจ เพื่อน เรามี protect วางอยู่ตรงนี้หนึ่งอันน่ะ นายฮัลโหล เราคือเอ็น เฮ้ยผมว่าเราช่วยเขาขุดเลยไปไปไป ช่วยเขาขุดดิกูสงสารว่ะเออกูอยากจะรู้เหมือนกันว่าจะสร้างอะไรแต่ตรงนี้ มา เอา เอา เอาไปไหนอ่ะเดี๋ยวเราจะเอาไว้ให้เขาในนี้แล้วกันนะ โอ้โถเอ้ย ผมขอเอาเอามาแล้วกูไปแล้วกูไม่อยู่กับมึงแล้ว ที่ที่ไหนเนี่ย อ๋อผมขอไม่แจ้งแกล้งคนที่อยู่สปาแล้วกันนะครับเราจะไปแกล้งคนไปกวนคนเฉพาะคนที่อยู่ในเขต อย่าวาร์ปหนีสิ เย้ย เฮ้ยบ้านโคตรรวยเลยว่ะ เฮ้ยเขาจะสงสัยว่ามีใครเดินตาม <laughs> เฮ้ยบ้านโคตรรวยเลยว่ะเดี๋ยวนะ game mode หนึ่ง เฮ้ยอะไรวะ อะไรอะ อ๋อมี item อยู่ข้างล่างอ๋อเดี๋ยว <laughs> กูอยากรู้ว่าจะขุดขึ้นมาไหมอะ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เอาแช่แช่ เฮ้ยมันเคยมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วไม่มีไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีหรอก ใช่ไหม เฮ้ยเอางง ลาวามาได้ยังไง งง <laughs> ถ้าผม top kill เขาตายเลยมันจะเป็นอะไรปะวะ เอา เฮ้ยไอ้งงว่ะ มันงงกับกูบ้างไหมเนี่ย เพื่อนฮัลโหล เราลองเสกไข่อะไรที่แบบว่าเป็น monster ที่แบบมันไม่ควรมาอยู่ที่นี่กับเขาดิเออมันจะเป็นไงวะ เดี๋ยวนะผมลองเสกเอ่อเป็น ตัวที่มันไม่ควรที่จะมาอยู่ที่นี่อ่ะอ่ะเดี๋ยวลองเสก <laughs> อุ้ยเจ็บอุ้ยเจ็บโอ้โหทีเดียวทีเดียวทีเดียวตายเลย แล้วถ้าเราเสกเนี่ย <laughs> ฆ่า ฆ่ามันลูกพ่อลูกพ่อฆ่ามันฆ่ามันลูกพ่อตบมันลูกพ่อลูกพ่อตบมันลูกตบมันเออตบมันตบมันถึงแม้เราจะตบตีทีเราตายเราก็ตบมันได้ลูกพ่อตบมันไป ฆ่ามัน ดูดูชุดเกราะอย่างโหด ผมพูดเลยว่าชุดเกราะโหดมากโอ้โหดูดูตบตบตบแต่ละทีล่วง ล่วง ไม่แล้วลูกพ่อโอ้โหปิว โอ้ย เฮ้ยทำไมเซิร์ฟนี้มันโหดจังวะเฮ้ยเดี๋ยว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 เรา K I L L ระหว่างนี้เขาจะไม่รู้นะว่าใครเป็นคนฆ่าเขาเนี่ยเขาจะ อุ้ย <laughs> อุ้ยกลายเป็นควัน กลายเป็นควันซะนั้นแตก อุ้ยกลายเป็นควันซะกันล่ะ อุ้ยโคตรเยอะเอ้ยคนนี้เขาเทพแล้วเราควรแจกอะไรเขาดิ เราควรให้ของเขาฮะใช่เป็นของที่ สมน้ำหน้าคุณเดี๋ยวนะ มันทีทีไม่น่าจุดได้ครับในเซิร์ฟมันโอ้ดูดูไล่ไล่ตบอยู่นะ เออเนี่ยเอามาอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งตบดูมันปิว โอ้โหหาย โอ้โหกูนึกว่าธานอสดีดนิ้ว ทีเดียวถึงก็หาย นี่แหละครับคือเซิร์ฟมันอะหาคนเกรียนยากเว้ยเพราะมันเก่งกันเฮ้ย เฮ้ยบ้านหลังนี้คุ้นๆนะ เหมือนกับบ้านไอ้ตรงที่มันเริ่มสร้างตรงไอ้โปป่ะวะ ใช่ผมคิดว่าน่าจะใช่ อ่าแล้วก็มีคนอยู่ตรงนี้เลือดยี่สิบ แล้วก็มีไอ้นี่โอเค ถ้าเกิดว่าเราเอา เบสเอ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว วางได้เฮ้ยวางได้วางได้วางได้โอเคโอเค จะลอยเขาขึ้นเอ้ยมันตี เฮ้ยอย่าบอกนะปลา ปลามึงไม่ทำอะไรเขาได้เลยเหรอ ปลาลูกพ่อ มึงโดดทำไมเนี่ยโอ้โหโดนตบ ตบล่วงล่วงไอ้บ้าไม่นะปากกู เฮ้ยโอ้โหไล่ตบมึงโหดจังวะ กูอยากจะเอาบอสมาปล่อยมากเลยอะ เอออยากจะเอาบอสมาปล่อยมากเลยแต่เราจะมาตกแต่งบ้านให้เขานะฮะเฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ย ประตูนรกเฮ้ยประตูนรกสร้างแค่นี้ได้ไงเล่า เดี๋ยวช่วย อะโถ ประตูนรกแค่นี้มันเล็กไป เราจะมาขยายประตูนรกให้เขากัน เฮ้ยสวัสดีน้องหมู นี่ประตูนรกมันควรอย่างนี้ มันจะเห็นปะวะ เดี๋ยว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 เร็ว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 เดี๋ยวมันไม่เห็นเดี๋ยวมันไม่เห็น เดี๋ยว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 อยู่ไหนจุ๊บจุ๊บ เฮ้ยเฮ้ยทำไมประตูนรกมันใหญ่จังวะ เดี๋ยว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  เฮ้ยตรงนี้อุ้ยเขาสร้างบ้านสวยมากเลยเนาะเออมีเป็นฟูงเป็นเดี๋ยวว่าเราต้องเกมโหมดสามเข้าไปฮะไม่งั้นเราถ้าผมทำของก็หายหมดนี่มันจะ มันจะมันจะกูจะโดนด่าป่ะวะ แล้วทำไมคนนี้เขาบินได้อะเขามียศเหรอ เนี่ย A W W T T จะ เฮ้ยมันเห็นประตูแล้วว่ะ เฮ้ย เฮ้ยมันเห็นประตูแล้วว่ะ ประตูมาเลยเลย เฮ้ยเฮ้ยงงงเฮ้ยทำไมประตูบ้านกูใหญ่จังวะ เออผมว่าคงแบบเฮ้ยทำไมประตูบ้านกูใหญ่จังวะ มองหาอะไร ดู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  เราจะมาเปลี่ยนพื้นใช่ ถ้าเรามาเปลี่ยนพื้นเป็นลาวาล่ะ อ่า เฮ้ยเฮ้ยประตูประตู โอ้โหมึงขุดประตูกูได้ง่ายมากเดี๋ยว ไอ้บ้าเอ้ยขุดประตูเราได้ง่ายจังวะ แล้วถ้าเราเปลี่ยนจากเดี๋ยวนะ ไอ้ bedrock นี่ไม่ใช่ bedrock เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อู้มันขุดประตูเราได้ง่ายมากว่ะทุกคน ดูดิ อะไรวะ อู้เซิร์ฟนี้กูเจอแต่สัตว์ประหลาด ไอ้คนนี้ทำอะไรอ่ะ แต่ถ้าเราเอาลูกกระจอกไปปล่อยมันจะตายปะวะ ไม่มีเพื่อนช่วยใช่ไหม ไม่มีเพื่อนช่วย เฮ้ยอย่ากระเด็นไกลดิลูก ดูดไว้ดูดไว้ลูก ดูด <laughs> โอ้ยพ่อพระเอก ไอพ่อพระเอกเดี๋ยวมึงอีตายอย่ายุ่ง เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับผมก่อนที่เราจะทำให้พื้นปลาของเรา อยู่รอดนะฮะเราต้องเรามาเซตอ่าสองทับ เอาไม่ใช่แปด อ่าไม่ไม่ไม่เราต้องเซต M R S K อ่าเอาอะไรวะ สอง ป่ะ มันพิมพ์ไม่ใช่มันต้องมันพิมพ์มันพิมพ์ได้ไหม เอ่อแล้วก็ บี อาร์ เอส ป่าวะกูทำถูกปะเนี่ย เอ่อ บี อาร์ เอส แปดทับทับห้า เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษ ขอโทษความผิด เดี๋ยวเดี๋ยวเราลงไป เพื่อนเรามีกิจกรรมไหมพวกนาย เราต้องมาวางอย่างนี้ แล้วเราจะต้องเอาปลาเรามาไว้อย่างนี้ เราจะทำบ่อเลี้ยงปลาให้พวกนายนะเพื่อน แล้วถ้าปลาดูดไปไอ้คนนี้คนเดียว <laughs> แล้วเราปล่อยปลาไปเยอะๆมันจะโดนดูดตายวะ ผมจะจะฆ่าคนสักคนหนึ่งโดยการใช้ไอ้ปลาพวกนี้ฆ่ามัน ฆ่ามันเลยลูกว่า ฆ่ามัน ตบมัน โอ้โหพระเอกดูพระเอกดูพระเอก เฮ้ยมีพระเอกว่ะเฮ้ยเดี๋ยวมันมาแล้วว่ะเดี๋ยว เฮ้ยมันมาแล้วว่ะเฮ้ยดูดิ เฮ้ยกูขอแคปรูปหน่อย โอ้พระเจ้าเราไม่ยอมนะเราต้องการให้อีกคนนี้ตาย ใช่ จังหวะที่ปลากระโห้ดูดเนี่ยเขาจะไม่สนใจว่าเขาตายด้วยสาเหตุอะไรใช่ไหม T H E X ใช่เขาตายเรียบร้อยแล้ว <laughs> อะไรวะไอ้บ้าเอ้ย จะไปหาเกียร์เขาก็ได้บ้างไอ้ไอ้ทำไรเนี่ย ไอ้ทำไอ้ไอ้ทำอะไรเนี่ย เฮ้ยคนนี้ผมคุ้นๆมันอยู่นะ คนนี้น่าจะรวยมากๆครับถ้าจำไม่ผิด โอ้โห โอ้โห พระเจ้า มึงสร้างอะไรเนี่ยมีหมาด้วย เฮ้ยมีหมาด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้พระเจ้าเอาน้ำข้าไป จริงๆเดี๋ยว <laughs> น้ำนี่มันลอยบนฟ้าใช่ไหมเออมัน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 จะไม่สร้าง damage ไอ้ ไอ้สองคนนี้ผมว่ามันจะต้องโหดแน่เลยอ่ะอย่าบอกนะว่าเลือดมันมีแปดหมื่นหนึ่งอ่ะ what เลือดแปดหมื่นหนึ่งเดี๋ยวกูขอดิ อะไรอะ เลี้ยงไว้ทำฟาร์ม iron มึงเลี้ยงอะไร ในกรงนี้กูไม่เห็นจะมีตัวเลยโอ้โห เดี๋ยวเรามาดูโอ้โหบ้านอย่างสวย เนี่ยขอเข้าหน่อย ขอเข้าบ้านนะ อันนี้ก็ไม่ต้องซ่อมนะให้แอดมินเจ้าของเซิร์ฟเขามารับผิดชอบไอ้อะไรวะเนี่ย ทำไมเขาเอาของกลับหัว เดี๋ยวทำไม ทำไมเขาเอาของกลับหัวกลับหางอ่ะ โอ้โหชุดเกราะเลยวะเนี่ย โอ้โหเต็มหน้าเต็มจอเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก็ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ โอ้โห อยากจะได้บ้านหลังนี้สักหลังอ่ะเราควรที่จะก๊อปบ้านหลังนี้ไป แต่ว่าอันนี้อันนี้ก็สวยนะเออเนี่ยผมชอบในผมชอบในการสร้างบ้านอย่างเงี้ย เออมันดูสวยอันนี้เลยวะเดี๋ยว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  มันคืออะไรอ่ะ คืออะไรไม่รู้ โอ้โหพระเจ้า มึงทำอะไรวะเนี่ยอ๋อ น่าจะเป็น ฟาร์ม ฟาร์มอะไรอย่างวะ ฟาร์มฟักทองเหรอ แล้วระบบวงจรมันทำยังไง นี่ผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเรากลับไปเดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับไปหาเขากัน มาแล้ว เดี๋ยวนี้มันจะตายปะวะ เฮ้ย เฮ้ย ห้า สี่ สี่สาม สองหนึ่ง ตายไอ้บ้าเอ้ยเราสงสารชิบหายทำไมกูสุ่มได้แต่คนนี้จังวะ ขอดีๆสักคนได้ไหมขอดีๆเลยคนนี้ปิดการวาร์ปว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเราต้อง ทับ ที พี โอ ฮะ อ๋ออี เขาทำอะไรกันเนี่ย ที่นี่ที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเราขอเกมหมดสามนะครับเราดูก่อนว่า อ๋อ ผมรู้แล้ว อ๋อเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมบอกเลยว่าการสร้างบ้านลอยฟ้าเนี่ย เป็นการผิดกฎเซิร์ฟมากๆนะครับไม่มากหรอกแต่มันก็ผิดกฎเซิร์ฟซึ่งน้องเขาสร้างบ้านลอยฟ้าครับใช่คือดูสิ ดูดิ บ้านมันลอยฟ้า โอ้ดิ น่ะมันไม่ได้ติดมันไม่ได้มีเสาว่ะ แสดงว่าเราจะต้องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยมีทำเป็นรูปหัวใจด้วยมึง โอ้อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้โชคดีที่เขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก อ๋อมา กูเฮ้ยเดี๋ยวอ๋ออ๋อมันอยู่ในนี้กัน game mode หนึ่ง แล้วก็อันนี้เขามองไม่เห็นผมนะว่าผม game mode ศูนย์อยู่ทุบตรงนี้ ทุบตรงนี้ แล้วก็ ทับทับเซตศูนย์ปุ๊บ เดี๋ยว เดี๋ยว มีน้องคนหนึ่งล่วงลงไปแล้วเดี๋ยว ถ้าเกิดว่าเราเราจะฆ่าสองคนนี้อยู่ข้างในนี่ยังไงวะ โอ้มีบิน โชคดีที่มีบิน มา เราจะต้องลบบ้านหลังนี้ออกนะครับเพราะว่าเขาทำ ผิดกฎของทางเซิร์ฟเวอร์ใช่ เขาบังอาจสร้างบ้านลอยฟ้า เพราะว่าอันนี้ผมไม่ได้อ่านกฎนะผมถามเสียปื้มใช่ว่าสร้างบ้านลอยฟ้าผิดกฎหมายแล้วเราจะมาทำการเซตศูนย์ฮะ เออ บ้านหายไปแล้ว ไอ้นี่มาบ้านหายไปแล้ว บ้านหายไปแล้วช็อก ก็ทำอะไรลงไป นี่เขาสร้างบ้านลอยฟ้า เออก็แย่มากเลยนะเว้ยเออเดี๋ยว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  ดูดิ เขาสร้างบ้านลอยฟ้า เขาต้องโดนลงไอ้ดีก็มาแล้ว มีบ้านจะหายไปไหนเดี๋ยวนะเราจะต้องทำการวาร์ปเขาใช่นี่มา แอก แล้วก็ บ้านมาแล้วบ้านมาแล้วบ้านกลับแล้ว เย้ยมึงไม่ดีใจบ้างเลยบ้านมึงกลับมาแล้วเนี่ย นี่บ้านมึงหายไปทั้งหลังแล้วมึงไม่ดีใจบ้างเลยเหรอ กรีดการ์ดหน่อยไอ้ไอ้บ้านฉันกลับมาแล้ว กูไปคนอื่นก็ได้ <laughs> กูไปคนอื่นก็ได้เอ๊ะกูหาคนดีดิ เฮ้ยเห็นมันพิมพ์กันเอ้ยนี่ไง อะไรวะเนี่ย ขอโทษตึ๊ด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 ตีน้องสาวเขาอ่ะฉันขอโทษนี่ฉันขอโทษว่ะเอ้ยสวัสดีว่ะ เดี๋ยวเรามาทำการ นี่มันใช่คนที่กูเผาไว้วะเนี่ยไม่น่าใช่ เราจะมาทำการปล่อยไอ้เจ้า มันจะตายไหมอ่ะ มันก๊อตอ่ะมันไม่ตายอ่ะ monster ทำ damage จากมันไม่ได้อ่ะ ทับคิวไปเลยแล้วกัน <laughs> เวฟเทพเจ้าคือถามว่าถามว่าทำไมพี่เวฟไม่แกล้งแรงๆโดยการแบบ ลาวาลาดบ้านหรืออะไรยังไงก็ตามเนี่ยคือถามว่าผมไม่ทำอย่างนั้นเนี่ยเพราะว่า ต้องขออนุญาตจากเสี่ยปื้มไอ้ ไอ้คนนี้ บ้าเขาเนี่ย อ๋อ อ๋อเฮ้ยแต่ถ้าถ้าเราโผล่ลาวา อ๊อบ <laughs> ไม่ตายกูว่าตายกูว่าตายแน่ๆตาย ตายแน่ๆมึงมึงตายมึงอุ้ยมันไม่ตายโอ้โหเลือดเป็นร้อยเลือดเป็นร้อยอุ้ยอุ้ยอ๋อเขาพยายามปกป้องวัวฮะเขาพยายามปกป้องวัวถ้าระวังระวังไปตรงนี้ ระวังระวัง เฮ้ยเขาเขาพยายามปกป้องวัวเฮ้ยเขาคนรักวัวว่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้เขาพยายามปกป้องวัวเฮ้ยน่าสงสารจังวะนี่นี่ดูดิโอ้โหมีฟาร์มวัว ถ้าเกิด ถ้าเกิดเขาเห็นวัวเขาตายต่อหน้าต่อตาเขาจะเป็นยังไงวะ เดี๋ยวต้องระวังระวังด้วย เดี๋ยวระวัง ระวังเฮ้ยระวังไปหาวัวแล้วระวังไปหาวัวแล้วเฮ้ยยังยังเดี๋ยวดูมันระแวงดูมันระแวง แล้วถ้าเกิดว่าวัวเขาบินได้ล่ะใช่ ถ้าเกิดว่าวัวเขาบินได้ล่ะ ฮึบ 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 ฮึบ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  มาเร็วลูกพ่อ ว่าจะพาเองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยววัวตายวัวตายเดี๋ยวเสกให้ใหม่ปุ๊บปุ๊บอ่ะเดี๋ยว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 นี่มันต้องทำอย่างนี้ ใช่เราจะมาแบบว่า มากระหนุ่งกระหนิงไม่ได้ฮะ ต้องทำอย่างนี้เดี๋ยวนะผมต้องเอาขึ้นมาก่อน อ่าประมาณ ประมาณนี้เออแล้วก็ นี่นี่อันนี้ อันนี้ นี่มา ดู <laughs> วัว วัวอยู่ข้างบนแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ใส่เข้าไปเฮ้ยเซิร์ฟคุณภาพ เซิร์ฟคุณภาพกดแหลกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วัวใส่ไปดิ ว้าวันนี้เราลุก จะเรียบร้อย นี่เราจะได้เครื่องเล่นวัวมา ซึ่งไอ้เจ้าของมันไปไหนแล้ววะเดี๋ยวเราต้องตาม เขาบอกว่าไม่พบผู้เล่นเอาออกเกมไปเลย <laughs> เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยพี่ขอโทษ <laughs> เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวได้ฮะเราจะมาทำการอ่าเขาเรียกว่าอะไร สมน้ำหน้าคุณให้กับลูกค้านะครับซึ่งเราก็จะอ่าโดยการเอาวัวมาคืนเขานั่นเองนะครับผมใช่เนาะเขาต้องการวัวเราก็เลยต้องเอาวัวมาคืนเขานะครับเพราะว่าเรา ได้ทำการฆ่าวัวของเขาตายไปเยอะเกินไปใช่ เราก็เลยต้องเอาวัวมาคืนเขาหน่อย ไปเรายัดวัวไปเลย ดูดิดู ดูที่วัวมันจะเข้าไปเยอะขนาดไหนวะอยากจะรู้ว่าในบ้านหลังนี้มันจะสามารถจัดวัวได้เท่าไหร่ เย้ เรียบร้อยโอ้พระเจ้าอันนี้ปิดให้ด้วย โอ้ พระเจ้า โอ้โหวัวโคตรเยอะ โอ้โหเอากันทุกคนก็ในคลิปนี้นะผมว่าหอมปากหอมคอเล็กๆน้อยๆนะครับถามว่า พี่เวฟเนี่ย ตอนนี้ยังไม่มีความคิดว่าจะแกล้งคนยังไงดีอะเออว่าไหมลองคอมเมนต์บอกได้ไหมว่าควรที่เราแบบเราจะมาก่อกวนใครอะไรยังไงดี เออเราควรจะแบบเข้ามาเกรียนเขายังไงดีอะไรอย่างเงี้ยฝากคอมเมนต์บอกไว้ด้วยแล้วกันนะฮะส่วนใครที่อยากจะให้เราเข้ามาแกล้งอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้แล้วก็ เออ บอกกับน้องคนนี้ด้วยนะว่าเอาวัวมาคืนแล้วนะ ใช่คือมันอาจจะเยอะไปนั่นแหละแต่ว่าก็ให้ไปแล้วกันใช่ แล้วก็ถามว่าทำไมเวียไม่แกล้งแรงๆเลยคือเราต้องเกรงใจเสี่ยปื้มเลยเดี๋ยวเสี่ยปื้มชิบหาย ถ้าเราทับอย่างเงี้ย K I A ตายปะ มันได้ไหม คิว อาร์ โอ้ยตัวนี้ปิดกันวาร์ปโอเคทุกคนเจอกัน part หน้าละกันนะครับผมเดี๋ยว part หน้าผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะมีอะไรให้เราแกล้ง ได้แบบเยอะๆอ่ะเออผมยังไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเราควรที่ทำไมคนเขาปิด ที พี เยอะจัง เออผมยังไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเราควรที่แกล้งเขา อันแน่ ก่อนไปแล้วกัน โอ้โหบ้านอย่างสวยเลยว่ะนี่อะไรวะเนี่ยอะไรไม่รู้แหละกูลาดไว้ก่อนโอเคทุกคนเจอกัน part หน้า part นี้สวัสดีครับ เออ เออเออไปแล้ว เฮ้ย ตายตายมึง ตายมึง ตายมึงไม่อยู่ทั้งคู่ เฮ้ยเฮ้ยคนนี้มาแล้วเฮ้ยมันมาแล้วไปแล้วโอเคทุกคนเจอกัน part หน้าวันนี้สวัสดีครับไปแล้วฝากเซิร์ฟน้องปื้มด้วยไอพีเดินล่างไอไอพีอยู่ข้างล่าง